สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของไทยกับเขมรกันต่อนะครับ ก็เป็นเรื่องของสายลับที่มีมาอีกแล้ว อย่างที่ทราบนะครับว่าคนเขมรที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยเยอะแยะมากมาย มาทั้งรูปแบบถูกกฎหมายแล้วก็ผิดกฎหมาย ถูกกฎหมายที่ว่าคืออาจจะเป็นแรงงานถูกกฎหมายมาทำงาน หรืออาจจะมาแบบเดินทางมาเที่ยวผิดกฎหมายก็คือเข้าทางช่องทางธรรมชาติประมาณนี้นะครับ แต่แน่นอนนะครับไม่ว่าเขาจะมาเป็นแรงงานหรือไม่ใช่แรงงานที่อยู่ในประเทศไทยตอนนี้ถือว่าไม่น่าไว้ใจด้วยประการทั้งปวง แล้วก็มีข่าวว่าจับสายลับได้เรื่อยๆ คือจากคนธรรมดานะครับอาจจะไปเป็นนักท่องเที่ยว หรืออาจจะไปเป็นแรงงาน พอช่วงว่างหรือช่วงที่นายจ้างเผลออาจจะมีส่งข้อความทำทีทำท่าว่าเหมือนเล่นโทรศัพท์เล่นโซเชียลแต่ว่าส่งข้อความส่งข้อมูลอะไรต่างๆ ถ้าเกิดว่าคนไทยพูดคุยกันหรือว่าอะไรเนี่ยคืออาจจะเป็นแบบว่าเป็นลูกจ้างนะครับ แล้วก็ทำงานกับนายจ้างมีคนไทยเป็นลูกค้ามาซื้อของแล้วก็มาคุยกันเกิดเขาได้ข้อมูลอะไรไปเนี่ยเขาก็พิมพ์ข้อมูลบอกอะไรแบบนี้ได้ทันทีเลยเหมือนกันถือว่าค่อนข้างน่ากลัวจับได้เป็นระยะเป็นระยะเลยนะครับ แล้วก็ล่าสุดจับได้อีกแล้วคือคนนี้เลย โดยจากข่าวของเพจ Facebook Army Military Force ครับเขาได้บอกไว้ว่าด่วนที่สุดเมื่อเวลา 11 นาฬิกาตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจังหวัดสุรินทร์เข้าจับกุมสายลับกัมพูชาได้เพิ่มอีกหนึ่งรายที่บ้านตาเมียงหมู่ 1 ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ โดยสายลับรายดังกล่าวใช้ยานพาหนะรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีบรอนซ์เงิน หมายเลขทะเบียนเนี่ยตามนี้นะครับตระเวนถ่ายภาพสถานที่ต่างๆ ส่งให้ทางกัมพูชา ในระหว่างมีการสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ ถ้ามีความคืบหน้าก็จะแจ้งให้ทราบต่อไป นี่ก็เป็นภาพครับ เนี่ยครับ อย่างที่บอกว่าคือตอนนี้ไว้ใจไม่ได้เลย ต่อให้เราจะคิดว่าเขาไม่มีอะไร แต่ว่าด้วยความสงสัยเคลือบแคลงใจครับ คนไทยบางส่วนก็คงจะไม่ไว้ใจอยู่ดี ก็คืออย่างที่บอกนะครับ ต่อให้เขาดูไม่มีอะไร หรืออาจจะไม่ได้ตั้งใจมาทำอะไร แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเขามาทำจริงๆด้วย มันก็สงสัยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกก็คือเขม่นกัน ไทยก็เขม่นกัมพูชา กัมพูชาก็เขม่นไทยแหละ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเรื่องแบบนี้พอเกิดเรื่องแบบนี้ จะให้ดีที่สุดเลย เพื่อไม่ให้มีการกระทบกระทั่งกันหรืออะไรเนี่ย พวกแรงงานหรือต่างๆ ควรจะกลับบ้านของตัวเองให้หมด นี่ก็เป็นรถที่ทางสายลับกัมพูชาหรือสายลับเขมรใช้ครับ คือแน่นอนตามตัวเลขแบบเป็นทางการที่แรงงานเข้ามาทำงานในไทยถือว่าเยอะนะครับ เป็นหลักล้านอยู่เหมือนกัน แล้วก็ที่ไม่ได้จดทะเบียนหรืออะไรอีกคงจะเยอะมากๆ กลับไปเนี่ยไม่รู้ว่าเท่าไหร่แหละ แต่ว่าคนกัมพูชาหรือคนเขมรที่ซุ่มๆอยู่ และตอนนี้ที่เรายังจับไม่ได้ แล้วทำตัวเป็นสายลับเนี่ยน่าจะเยอะมากๆเลยทีเดียว สังเกตนะครับว่าเขาเนี่ยก็ยิงเหมือนจะยิงสุ่มนะครับ แต่จริงๆไม่น่าจะยิงสุ่มหรอก เหมือนจะรู้พิกัดว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนแล้วก็ยิง ก็แต่ว่าไอ้ยิงที่ว่านี่ก็คือยิงไปบริเวณเป้าหมายนี้ แต่ว่ามันไม่แม่น เพราะว่ามันก็จะมั่วๆนิดนึง อย่างสมมติว่าเขาจะยิงที่จุด A ก็ยิงไปทางจุด A แหละแต่ว่ามันไม่ถึงมันอาจจะคลาดเคลื่อนไปจากจุด A สัก100-200 เมตรอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าไม่ดีแล้วก็ยังทำการละเมิดสนธิสัญญาอยู่เรื่อยๆยิงใส่โรงพยาบาลยิงใส่บ้านเรือนของผู้บริสุทธิ์อะไรเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับโอ้โหไม่รู้ว่า ไปเก็บกดอะไรจากไหนมาอยู่ๆก็ระเบิดอารมณ์เลยแต่ก็มีนัยยะที่หลายคนมองอยู่นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางนายฮุนเซนเขาตั้งใจจะ จัดการคนที่อาจจะไม่ภักดีกับเขาก็คือจะลดทอนกำลังทหารของบ้านตัวเองด้วยเพราะอาจจะกลัวเรื่องของการปฏิวัติแล้วก็จะเสริมกำลังทาง ก็เรียกว่ากองทัพส่วนตัวซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าแต่ว่าการที่มีภาพตัวเองบัญชาการนั่นหมายความว่าทำให้ตัวฮุนเซนเป็นอาชญากรสงครามไปที่เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกัน ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ